โบยน้ำเดือดแล้วพี่น้องบัดที่นี่พุ่นน่ะ เป็นน้ำยาแกงไตปลาน้ำยาแกงไตปลาครัวไทยไทยกับไทยทูยูไทยทูยูครัวไทยไทยเป็นน้ำยาแกงไตปลาปักใต้เนาะเนี่ยมีเพิ่นสิมีบอกอยู่เห็นบ่ว่านี่วิธีทำแกงไตปลาหนึ่งอย่างนี้ ต้มน้ำให้เดือดเดือดว่าสั่นต้มน้ำให้เดือดเดือดแล้วก็เอาเครื่องใส่เลย เครื่องใส่หนึ่งซองเลยเห็นไหมแล้วก็คนคนให้เข้ากัน3 นาที ตักเสิร์ฟได้เลยโอเคใส่ได้หน่อยว่าน้ำเดือดแล้วเห็นปะ วิธีตัดตัดเลยเห็นปะนี่ มีฮอตโชว์วิธีตัดให้เบิ่งใส่เลยเนาะ ใส่เลยนะคะ โบย คนเลยแบบที่นี่เห็นปะเลยสเมนแตนเลยโบยเข้มข้นคักเนาะ เพราะว่าคนให้เข้ากันเพิ่นว่าสิ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แกงไตปลา แกงไตปลาครัวไทยไทย ไทยทูยูโบยเลยสเมนแตนเลยเป็น หอม หอมแกงไตปลา ยามเช้าแลงหอมแกงไตปลา อันนี้เป็นนั่นปลาทู ปลาทูสองตัว มีไข่พร้อมเห็นบ่ให้เบิ่งไข่มัน โบยไข่ไข่ไข่จ้าไข่ไข่ปลาทูไข่อย่างใหญ่เลยไข่ปลาทูบ่ ไข่ ไข่ปลาทูแม่ใส่เลยเนาะนี่ปลาทูสองตัวใส่ไปเลยนี่ ใส่ไปเลยเครื่อง ถ้าคนไหนไม่อยากใส่เครื่องก็กินแต่เต้นน้ำมันก็ได้นี่เห็นไหมเป็นน้ำแกงไตปลานี่นี่ว่าแต่ยายผู้หมักใส่เครื่องนี่ใส่เครื่องใส่ผักยายผู้ใส่ผักหลายๆยายผู้หมักผักไง ชอบผักเป็นตัวกินผักไงเห็นไหม ใส่ผักเลือดสมันแต่ในโบย เริ่มเดือดแล้ว นี่ ว่าต้องคนให้มันแห้งมันสิเจ็บ นี่ นี่เห็นบ่ ปิดฝาไว้จะข้าวเพราะให้ผักมันสุกบ่ต้องให้ผักมันสุกคักเลยจ้ะให้มันพอดีพองามคันผักมันสุกคักอย่างบ่มันบ่แซ่บ ปิดฝาไว้ จักประมาณ1 นาทีแล้วค่อยมาเปิดเบิ่ง โบยสุกแล้ว พุ่นน่ะบ่ผักพอแล้วอย่าให้ผักมันสุกแห้งคันผักสุกหลายมันบ่กรอบไงพุ่นน่ะ โบยบ่พี่น้องบัดที่นี่มาเบิ่งกันบัดที่นี่แกงไตปลาแกงไตปลาปักใต้ ครัวไทยไทย ไทยทูยูคนไหนอยากกินแกงไตปลาปักใต้ ครัวไทยไทยไทยทูยูรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มันแบบว่าสุดยอดเลยค่ะเห็นไหม มันเลิศสเมนแตนเลยค่ะ ดูเอา มันเลิศมันเลิศจริงๆนะคะมันอร่อยมากเลยค่ะมาลุยกันทีนี้หิมะหิมะบัดที่นี่ครัวไทยไทยไทยยูทู add ไปหาคุณครัวไทยไทยไทยยูทูได้เลยนะคะแกงไตปลาอร่อยมากๆเลยค่ะ โบยบาทที่นี่หิมะกินแกงไตปลาจากครัวไทยไทยไทยทูยูเลิศสมัยแตนเลยปุ่นนะ โบยอายขึ้นหวนหวนผักเต็มถาดคือเก่าพี่น้องเจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โบยเลิศสมัยแตนเลยแกงไตปลาแกงไตปลาจากครัวไทยไทยไทยทูยูมันเลิศสแมนแตนนะคะมาประที่นี่มันลุยน้ำกันแกงไตปลาของครัวไทยไทยไทยทูยูไทยยูทูเนี่ยไทยทูยูเนี่ยว่าก็ว่าพี่รถถึง <laughs> ลืมมาแล้วกับเท่านาเท่าหลังที่ว่าน่ะนะจ๊ะเนาะ add ไปหาเราเด้อครัวไทยไทยไทยทูยูไทยทูยูเป็นแกงไตปลาแกงไตปลาปักใต้ไหมแกงไตปลาปักใต้อย่าลืมนะคะมันเลิศสแมนแตนเลยค่ะเห็นปะไม่ว่ามันเลิศค่ะพี่น้องสี่เฮ็ดให้เบิ่งขี้ไปเบิ่งพุ่นนะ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  โอ้ยดีจะตายจากของซะเนาะเนาะพุ่นนะพุ่นนะโอ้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 มันเลิศค่ะมันเลิศมันขีบทั้งนี้ไม่ได้ก็ขีบโชว์ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นแกงไตปลาของอันครัวไทยไทย ครัวไทยไทย ไทยทูยูมาเลิศสมันแต่เลยพุ่นนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ซ่องเดียวได้เรื่องเลยอยู่สักหมักเลย <laughs> ซ่องเดียวอยู่สักหมักมันเลิศไหมพุ่นนะ พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ มันต้องเฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดจังซี่เนาะคีบขึ้นมาแล้วก็เอาซ่องมา เป็นแกงไตปลาแกงไตปลามาแกงไตปลาปักใต้มันอร่อยมากเลยนะจะบอกให้ โอ้ยลืมก่อนละลืมเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เชียดเจ้าดีจากพี่น้องสุขุสุขคนมาขายครีมพร้อมขายครีมพร้อม <laughs> คนไหนอยากกินแซ่บกินนัว add ไปหาครัวไทยไทยไทยทูยูครัวไทยไทยไทยทูยู add ไปหาคุณครัวไทยไทยไทยทูยู แล้วสิได้อยู่ดีกินแซ่บเพิ่นมีของขายหลายสากกระเบียยันเลี่ยหลบมีปลาแดกปลาจอมมีปลามีทุกอย่างทุกแนวเข้าไปหาเล่าเด้อครัวไทยไทยพิมพ์มาคำว่าครัวไทยไทยหรือไทยทูยูหรือไทยอย่างก็ไทยทูยูนั่นแหละ หรือไทยทูยูนั่นแหละ <laughs> พิมพ์เข้าไปเราสิเห็นเลยอาหารการกินเพิ่นมีทุกอย่างทุกแนวเพิ่นส่งทั่วโลกทั่วแดนทั่วโลกเหนือโลกใต้ add ไปหาเล่าเลยเด้อ ถ้าอยากแบบว่าอยากสวยงาม add มาหายายชมพู <laughs> อยากสวยอยากงาม add มาหายายชมพูแต่อยากสิวฝ้าหาย add มาหายายชมพูได้จ้าเด้อ ว่าน้ำอันนี้น้ำยังไงน้ำมัน น้ำอย่างน้อยน้ำผสมเขียวหวานปั่นมาเลยเสม็นแตนเลย ปั่นเอง มันแซ่บ ปั่นเองปั่นเอง มันเลิศเอาปิดฝาไว้ก่อน โอ้แซ่บค่ะ นี่เห็นบ่มันสิลุยเลยพุ่นผักเต็มถาดเลยมีผักอีหยังผักอีหยังบ่ฮู้ สิลุยเลยได้บัดทีนี้ กินแบบผู้ดีก่อนนะกินแบบไหนเนาะบัดทีนี้กินแบบผู้ดี คือแซ่บแบบ อันนี้ถุงนี่นะ ถุงอยู่ไสล่ะ เนี่ยในถุงเนี่ยพวกเจ้าเฮ็ดคือข่อยเฮ็ดแล้วสิข่อยเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งหั่น บ่ต้องไปเติมหยังเลยบ่ต้องไปเติมบ่ต้องไปปรุงมันแซ่บมันแซ่บพวกเจ้าเติมแต่ผักน่ะเฮ็ดแต่ผักหั่นผักใส่คือข่อยน่ะหรือเอา ปลาทู ปลาทูเข่งเขาน่ะ ปลาทูเข่งเขาที่เขาย่างไหมเขาปิ้งไหมปิ้งแล้วเขาก็มาแกะคือยายชมพู่เห็นปะ เอาใส่แกะเป็นตอนเอาใส่เห็นปะ แล้วก็ผักหยังก็ได้ผักหยังใส่ได้หมดเนี่ยผักซี่ผักหยังใส่ได้หมดแล้วแต่สิใส่ มันแก้วมันแก้วแดงมันแก้วเหลือง ใส่ได้หมด บักตูนบักอือใส่ได้หมดแล้วแต่เสื้อสิใส่ แล้วก็บ่ไปเติมไปแล้วก็บอกผิดว่าสึกบ่ต้องไปเติมเครื่องอย่างแล้วก็บ่ต้องไปเติมเครื่องอย่างเลย มันแซ่บมันนัวอยู่แล้ว พี่น้องเอ้ย มันละแซ่บ มันละแซ่บมันละเลิศ เลิศเลิศ บอกได้คำเดียวแซ่บ มันจะตกได้เพราะอย่างวะมันมีจมูกมีแต่หูไว้หายใจ ผู้ใดอยากกินแซ่บกินนัวแอดไปหาเพิ่น อย่าลืมแอดไปหาเพิ่นเลย แต่ผู้ใดอยากแบบว่าอยากผู้จบผู้งาม แอดมาหานายชมพู่เห็นว่าขายครีมขายครีม ผักนั่นไหม ผักอย่างน้อยหรือบ่ออก หอมหอม เชื่อใส่แกงหน่อไม้ ผักอย่างน้อยแป๊ะโซ่เนี่ยเพิ่นเอิ้นแป๊ะโซ่ มันเฮาเอิ้นอย่างน้อยผักแป๊ะโซ่เนี่ย แป๊ะโซ่นี่เพิ่นเอิ้นบ้านอย่างน้อยบ้านนั่น ผักอีตู มันบ่มันผักอีตูบ่ มันผักอีตูบ่ผักอีตูน่ะ ใส่แล้วสิให้เบิ่ง ผักอีตู้ล่ะข่อยว่าเอ้า เนี่ย มันว่ามันผักอีตู้บ่ ที่แล้วเฮาแกงเห็ดน่ะ แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้น่ะเฮาใส่อ่ะ ผักอีตู้เนาะ ได้ เลิศ